ปริมาณที่ได้นี่คือ 40 บาทนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ วันนี้เราจะมาลอง กินบะหมี่จับกังนะครับ ผมก็ไม่ได้กินมาตั้งแต่สมัยแบบเรียนมหาลัยแล้วนะเนี่ย บะหมี่จับกังต้นตำรับเยาวราช บะหมี่เส้นหมี่นะครับ 40 บาท เพิ่มหมูแดงเพิ่มเกี๊ยวนะครับ เพิ่มเป็น 50 บาทครับ เกี๊ยวจัมโบ้ 50 บาท
ซุปสองถ้วยพี่ น้ำซุปสองถ้วยครับ
สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยครับ ถ้าเทียบปริมาณชามเนี่ยก็ใหญ่อยู่นะอันนี้ครับ ปริมาณที่ได้นี่คือ 40 บาทนะ เส้นเยอะมากเลย จริงหมูก็เยอะนะ
เอาน้ำเลยไหมคะ มีโอเลี้ยงชาดำเก๊กฮวยลำไยชามะนาวหล่อฮ่องกล้วยกระเจี๊ยบน้ำเปล่าโค้กชาเย็นกาแฟเย็นค่ะ
ชาดำเย็นแล้วกันครับผม
ค่ะมี เอาน้ำเลยไหมคะเฮีย
ผมชอบแบบใส่พริกน้ำส้มเยอะๆนะครับ ก็เลย ใส่เยอะหน่อยนึง แล้วอันนี้ครับชาดำเย็นแก้วละ15 บาทครับ รสเข้มข้นดี ตัวเส้นเนี่ยเขาเยอะมากนะ ตัวหมี่เนี่ย อาจจะมันแล้วก็จืดหน่อยนะครับ ก็แนะนำว่าปรุงซะหน่อยก็ดีครับผม แต่เรื่องปริมาณเนี่ยบอกเลยว่าเยอะสะใจมากๆครับ
เอาน้ำเลยไหมคะมีโอเลี้ยงชาดำ
กลางทางไม่แน่ กลางทางไม่แน่ตรงนี้ไม่แน่ เอาถุงมันหัวนี่ บะหมี่สองน้ำซุปหนึ่ง ว่าอยู่ ว่าอยู่มัน
ก็แวะมากินเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบะหมี่จับกังครับ เมื่อตอนเด็กๆอ่ะผมกินไม่ค่อยหมดเลยนะเพราะปริมาณมันเยอะมากถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะสมควรนะครับสำหรับผู้ใหญ่ อันนี้ครับซื้อกลับบ้านด้วย กินกันแบบจุใจเลยทีเดียวห่อ40 บาทเองนะ ยังไงถ้าใครอยากลองก็มาดูได้ครับอยู่ใกล้ๆวัดมังกรนี่เองครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย